สวัสดีครับทุกคน ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกๆคนนะครับ และมีสันติสุขอยู่ในพระเจ้าทุกวันและเวลานะครับ พบกับพระวจนะของพระเจ้าในคัมภีร์ไบเบิลสำหรับวันนี้หัวข้อเรื่อง ชีวิตใหม่คนใหม่ อยู่ในพระธรรม โคโลสีบทที่สามข้อที่แปดถึงข้อที่สิบนะครับ มาดูกันครับพระวจนะเขียนไว้ว่าอย่างไร พระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อที่แปดเขียนไว้ว่า บัด แต่บัดนี้ สารพัดสิ่งเหล่านี้ท่านจงเปลื้องทิ้งเสียด้วย คือความโกรธ ความขัดเคือง การคิดปองร้าย การหมิ่นประมาท คำพูดหยาบโลนจากปากของท่าน อย่าพูดมุสาต่อกัน เพราะว่าท่านได้ถอดทิ้งมนุษย์เก่า กับการปฏิบัติของมนุษย์นั้นเสียแล้ว และได้สวมมนุษย์ใหม่ ที่กำลังสร้างขึ้นใหม่ ในความ รู้ตามแบบพระฉายของพระองค์ ผู้ได้ทรงสร้างขึ้นนั้น หมายความว่าผู้ใดที่เชื่อในพระเจ้าแล้ว จะถูกสร้างชีวิตขึ้นใหม่เหมือนดังพระฉายของพระเยซู พระเยซูนั้นเป็นผู้ที่บริสุทธิ์และไม่มีคำหยาบโลนความอิจฉาริษยาต่างๆพระองค์นั้นมีแต่ความรักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราผู้ที่เชื่อในพระเจ้าแล้วจะถูกสร้างใหม่หมด จากเมื่อก่อนที่เราเป็นคนพูดจาหมิ่นประมาทหยาบโลนคิดปองร้าย พูดจา ที่ที่ส่อเสียดสิ่งไม่ดีนั้นเมื่อไหร่ที่เรามีพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะนำชีวิตเราใหม่และเราจะมีจิตใจใหม่โดยอัตโนมัติ เพราะว่าผู้ใดที่เชื่อในพระเจ้านั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสถิตอยู่ในตัวเรา และพระองค์จะคอย เตือนเรา บอกเราในสิ่งอะไรที่ดีอะไรไม่ดีนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้อัศจรรย์นะครับจากที่เมื่อก่อนโน้น เราไม่มีพระเจ้าเราก็เป็นคนประเภท หยาบคายหยาบโลน พอมีพระเจ้าปุ๊บพระเจ้าสถิตอยู่เราปุ๊บ ความ อัศจรรย์เกิดขึ้นคือเรามีจิตสำนึกที่ดีเพราะว่าเรามีจิตวิญญาณ ที่ดี ที่สื่อกับพระเจ้าและพระเจ้าสื่อกับเราผ่านจิตวิญญาณ โดยที่จะคอยสอนเราทุกสิ่งอย่าง อันนี้ เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดที่มีพระเจ้านั้นจิตใจก็จะเปลี่ยนแปลงลง แต่ถ้าหากว่ายังเปลี่ยนไม่ได้ ก็จงอธิษฐานต่อพระเจ้าว่า อย่าให้เราเป็นแบบนั้น อย่าให้เราเป็นแบบนี้ แล้วพระองค์จะควบคุมสิ่งที่เราขอนั้น โดยอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงทิ้งมนุษย์ตัวเก่า สิ่งเก่าๆ ที่ไม่ดีนั้นออกไป เราจึงต้องสวม เราจะมีชีวิตใหม่ สวมชีวิตใหม่ เป็นคนใหม่ในพระเจ้า ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เชื่อในพระเจ้านะครับ อันนี้ การันตีได้เลยนะครับ ก็ ในพระธรรมนี้ สอนให้รู้ว่า เมื่อมีพระเจ้าแล้ว ชีวิตเราเปลี่ยน ไม่มีความโกรธ ไม่มีคิดปองร้ายกับใคร ไม่หมิ่นประมาทใคร ไม่พูดจาหยาบโลน อ่า ไม่คิดสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายนะครับ โอเคนะครับ พระวจนะในบทนี้ สอนให้รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เรามีพระเจ้าแล้วเราจะเปลี่ยนใหม่ทันที โดยที่พระเจ้าจะเปลี่ยนเรา แต่ถ้าผู้ใดยังมีใจที่แข็งกระด้างนั้น อธิษฐานต่อพระเจ้าว่า ขอทรงเปลี่ยนแปลงจิตใจเราให้เหมือนดังพระองค์ พระเจ้าจะทำ สิ่งที่เราขอนั้นนะครับ โอเคนะครับ พระวจนะ ในบทนี้ สอนไว้ เพียงเท่านี้ เข้ามาอ่านกันได้ครับ ในพระธรรมโคโลสีบทที่สามทั้งหมดเลยน่าอ่านทั้งหมดแล้วครับ เพราะว่าเป็นการสอนให้เรา มีชีวิต ใหม่ที่เกิดขึ้นอยู่กับพระเจ้านะครับ เราจงเหมือนดั่งพระฉายของพระเจ้าคือพระฉายของพระเยซูเราจะเป็นเหมือนดั่งพระเยซู ผู้ที่เราเชื่อพระองค์แล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกๆคนนะครับ ในพระวจนะ บทนี้ พระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อที่แปดถึงสิบนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกๆคนนะครับ มีสันติสุขอยู่ในพระเจ้าทุกวันเวลา ขอพระเจ้าทรง ปกป้องดูแลเราทุกคนให้อยู่ในโลกใบนี้อย่างมีสันติสุข ตลอด ชีวิตของเรานะครับ จนกว่าพระองค์จะมารับเราไปนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ สรรเสริญพระเจ้า สวัสดีครับ